ชาวบ้าน ห้า หมู่บ้านครับในตำบลหนองโบสถ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์กว่า สามสิบ ครัวเรือนรวมตัวถือป้ายประท้วงบริเวณฝายปอแดงตำบลหนองโบสถ์เพื่อที่จะเรียกร้องให้ชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งระบายน้ำออกจากฝายปอแดงที่มีปริมาณน้ำหนุนสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่แล้วก็น้ำเหนือจากหลายพื้นที่เนี่ยไหลลงมาสมทบส่งผลให้น้ำเอ่อล้นไหลเข้าท่วมนาข้าวของชาวนาได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ไร่ ตัวแทนของชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านครับได้รับความเดือดร้อน มาอย่างต่อเนื่องนะครับจากน้ำในฝายปอแดงระบายไม่ทันครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนำแผ่นเหล็กมากั้นฝายให้มีระดับสูงกว่าปกติเพื่อกักเก็บน้ำไว้แล้วก็สูบไปเติมที่อ่างหนองทอนลอกเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งส่งผลให้น้ำในฝายระบายได้ช้า พอเกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำจากที่สูงไหลมาสมทบ ก็ทำให้เอ่อทะลักเข้าท่วมนาข้าวของเกษตรกรที่อยู่ติดกับริมน้ำได้รับความเสียหายซึ่งขณะนี้นะครับมีพื้นที่นาข้าวเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วหลายร้อยไร่ จึงอยากให้ ชลประทานนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะเร่งหาแนวทางระบายน้ำออกก่อน แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยากรณีที่ว่าต้นข้าวที่ถูกว่าน้ำเอ่อท่วมเสียหายด้วยครับ
นางสาวเพชรรัตน์ภูมาศในอำเภอนางรอง พร้อมด้วยตัวแทนชลประทานลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ที่สำคัญต้องลงไปรับฟังความเดือดร้อนของตัวแทนชาวบ้านกันหน่อย เบื้องต้นก็รับปากค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จะใช้วิธีการลดจำนวนแผ่นเหล็กกั้นน้ำลง แล้วก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำด้วยจะได้เป็นการดึงน้ำค่ะ ระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนพื้นที่นาข้าวที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วเสียหายไปแล้ว เดี๋ยวก็ประสานทางเกษตรอำเภอเร่งมาสำรวจความเสียหายเพื่อประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบราชการต่อไปด้วยค่ะ